สวัสดีครับ เพิ่มทรัพย์นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับไฮโลสะกิดนะครับ ไฮโลสะกิดนะครับ ทางร้านเรานะครับ มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ มีทั้งลูกขาวและลูกใสนะครับ แต่งานตัวนี้ผมมารีวิวนะครับ เป็นงานขนาด4หุ่นขาวนะครับ4หุ่นขาวนะครับ รีวิวหน้าแรกไปที่หน้า6นะครับ หน้า6จะสั่นยาว2ทีนะครับ สั่นยาว2ทีนะครับ หน้า5นะครับ จะเป็นสั้น2ทีนะครับ หน้า5นะครับ ส่วนหน้า4นั้นจะเงียบนะครับ หน้า4นั้นเงียบไปเลยนะครับ หน้า3นะครับ ครับสั่นแรกจะสั้นนะครับ สั่นที่2จะยาวนะครับ นี่คือเป็นหน้า3นะครับ หน้า2นะครับ สั้นทีเดียวนะครับ สั้นทีเดียวนะครับ หน้าเอี่ยวครับ ยาว1ทีนะครับ แต่ละหน้านะครับ แต่ละหน้าจะสั่นไม่เหมือนกันนะครับ เว้นหน้า4ที่ไม่สั่นนะครับ หน้า4จะไม่สั่นนะครับ หากสนใจสินค้านะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะครับ มีทั้งลูกขาวและลูกใสนะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับ 094-623-1884 นะครับ ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ